สวัสดีครับ ผมนายเกียรติภูมิ บานเพียร รหัสนิสิต 67360718 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา วันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอป Map Software นะครับ แอปที่ผมได้ใช้วันนี้นะครับ จะเป็นแอป GeoGebra นะครับ อย่างแรกนะครับ search ไปว่า GeoGebra ดาวน์โหลดครับ แล้วก็คลิกเว็บแรกเลยครับ แล้วก็คลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องเลยนะครับ
ก็นะครับ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ แอปมันก็จะขึ้นมาเด้งตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวแอปนะครับ ลองกดตัวเลขก็ได้ครับ อย่างเช่นผมกำหนดสมการนะครับ 12 x บวก 3 เท่ากับ 20 ครับ มันก็จะได้เป็นตารางกราฟอย่างนี้ครับ จะเป็นตัวกราฟ calculator อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีหลายอย่างให้เลือกใช้ครับ วันนี้ผมก็ขอจบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ